เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ iQOO Neo 10 Pro Plus ที่ประเทศจีน ซึ่งจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite หน้าจอ refresh rate 144 Hz และแบตเตอรี่ใหญ่ที่ 6,800 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว 120 วัตต์ และเริ่มต้นเพียงแค่ 13,600 บาทเท่านั้นเองครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ สวัสดีครับมาพบกับข้อมูลนะครับหลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Neo 10 และ Neo 10 Pro ไปในช่วงปลายปี 2024 นะครับล่าสุด iQOO เนี่ยเดินเกมต่อเลยนะครับกับรุ่นอัปเกรดใหม่นะครับก็คือ iQOO Neo 10 Pro Plus ที่จะมาพร้อมกับการปรับปรุงนะครับหลายสิ่งหลายอย่างรอบด้านเลยทีเดียวนะครับ และในเรื่องของการระบายความร้อนและแบตเตอรี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วย โดยตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับอย่างชิปเซตที่เป็น Snapdragon 8 Elite บวกกับ Q2 Gaming นะตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เข้ามาช่วยประมวลผลให้การเล่นเกมเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นในโทรศัพท์มือถือแบรนด์ iQOO ครับโดยเครื่องมาพร้อมกับแรม LPDDR5X นะครับอยู่ที่ 12 GB และเป็นถึง 16 GB เลยทีเดียวพื้นฐานการเก็บข้อมูลนะครับเป็น UFS 4.1 ด้วยความเร็ว1 TB พร้อมกับระบบระบายความร้อนที่เรียกว่า Vapor Chamber ขนาดใหญ่นะครับแบตเตอรี่ใหญ่สะใจนะครับกับการชาร์จที่เร็วที่ 120 วัตต์ ซึ่งเจ้าแบตเตอรี่ที่ให้มาความจุถึง 6,100 มิลลิแอมป์ใน iQOO Neo 10 นะครับรุ่นก่อนหน้านี้ พอมาเป็นรุ่นนี้เนี่ยก็มีการอัปเกรดให้มากขึ้นถึง 6,800 มิลลิแอมป์เลยเป็นแบบ Dual Cell ที่รับการชาร์จที่เร็วถึง 120 วัตต์ และการชาร์จไร้สายถึง 70 เขาบอกว่าชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยโดยที่แบบแบตเตอรี่ไม่มีเลยอ่ะเป็น 70% ภายใน 25 นาทีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีการชาร์จแบบผ่าน USB PD มาตรฐานทั่วไปนะครับนอกจากนี้ยังมีแบตเตอรี่ที่เรียกว่า Bypass ด้วยจ่ายไฟแบบบอร์ดโดยตรงนะครับก็คือเป็น เทคโนโลยีของการชาร์จที่มีหลายรูปแบบนะครับเพื่อให้การชาร์จแบตเตอรี่นั้นทำได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับหน้าจอใหญ่ 6.82 นิ้วนะครับอยู่ที่ 144 Hz นะครับในเรื่องของค่า refresh rate เนาะหน้าจอของ iQOO Neo 10 Pro Plus จะเป็น LTPO OLED 6.82 นิ้วนะครับ refresh rate 101 ถึง 144 Hz ปรับอัตโนมัตินะครับอยู่ที่ 1440p plus เลยทีเดียวนะครับ จากเดิมเนี่ยอยู่แค่ 1260p plus นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากเลยในส่วนของสเปคที่พัฒนามากขึ้นนะครับในส่วนการชาร์จไร้สายตัวนี้ยังไม่มีข้อมูลนะที่เราค้างไว้เมื่อกี้นะ iQOO Neo 10 Pro Plus นั้นจะมีชุดกล้องเนี่ยคล้ายกับ Neo 10 รุ่นปกติเลยก็ว่าได้นะเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล มี OIS กันสั่นครับ Ultra Wide 8 ล้านนะครับ กล้องหน้าอัปเกรดมาเป็น 32 ล้านพิกเซล จากเดิม 16 ล้านพิกเซลครับ จุดที่เด่นก็คือการทนน้ำทนฝุ่นนั่นแหละ IP65 นะครับที่มีเข้ามาให้ เริ่มต้นละกัน iQOO Neo 10 Pro Plus เริ่มต้นแรม 12 GB หน่วยความจำ256 GB ที่ 3,000 หยวนหรือประมาณ 13,600 บาท ถือว่าราคาเริ่มต้นน่ารักมากเลยนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย